โควิดรอบสอง เยียวยา ห้าพัน ได้หรือไม่ คลังแจงแล้ว
ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว สามทีวี เอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว สามทีวี ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว สามทีวี ได้แล้วที่ ไลน์ แอดสามารถสแกน คิว อาร์ Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว สามทีวี หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า แอท เจ็ดแปดสอง อี เอฟ แอล ยู แอล แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว สามทีวี ได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับข่าว สามทีวี กันอีกแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังรายละเอียดในเรื่องนี้นะคะ ก็อยากจะมาถามพ่อแม่พี่น้องว่า ถ้าเป็นไปได้อยากให้มีการแจกเงินเยียวยา ห้าพัน บาทรอบสองหรือไม่นะคะ ใครที่เห็นด้วยอยากให้มีการแจกเงิน ห้าพัน อีกรอบหนึ่งให้พิมพ์คำว่าเห็นด้วยมาได้เลย ส่วนใครที่ไม่เห็นด้วยนะคะ ควรจะเยียวยาเป็นอย่างอื่นมากกว่า ก็พิมพ์ไม่เห็นด้วยมาได้นะคะ สามารถแสดงความคิดเห็นกันมาได้เลยนะคะ สำหรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทรอบสองนี้นะคะ จะมีการแจกหรือไม่นะคะ วันนี้แอดมินก็นำข้อมูลมาจากเว็บไซต์กรุงเทพธุรกิจค่ะ ก็มีการยืนยันจากทางการคลังแล้วนะคะว่าจะมีการแจกหรือไม่แจกนะคะ ยังไงเราก็มาฟังไปพร้อมๆกันในคลิปนี้ได้เลยค่ะ นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้กล่าวว่า คลังยังไม่มีมาตรการแจกเงินเยียวยา ห้าพัน บาทให้กับประชาชนนะคะ แม้ว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า จะต้องกลับมาเฝ้าระวังอีกครั้งหนึ่ง โดยมาตรการด้านการคลังหลังจากนี้นะคะ ก็จะเน้นการฟื้นฟูเศรษฐกิจมากกว่า ไม่ใช่การเยียวยาเหมือนที่ผ่านมา ทั้งนี้นะคะ มาตรการในการดูแลเศรษฐกิจจะยังเป็นมาตรการชุดเดิมค่ะ โดยเน้นกระตุ้นให้คนใช้จ่าย ผ่านโครงการคนละครึ่งนะคะ แล้วก็ช็อปดีมีคืน รวมถึงมาตรการเราเที่ยวด้วยกันนะคะ ซึ่งขณะนี้ก็ได้มีการปรับเงื่อนไข โดยการเพิ่มเที่ยวบินเพื่อรองรับการเดินทางท่องเที่ยวในหลายจังหวัด โดยเรื่องนี้ค่ะ เป็นสิ่งที่ต้องช่วยกันทั้งประเทศ เพื่อให้เศรษฐกิจกลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วค่ะ ทางนายอาคมก็ได้กล่าวว่า อย่าเพิ่งคิดเรื่องมาตรการแจกเงินเพราะตอนนี้เศรษฐกิจอยู่ในโหมดฟื้นตัว เป้าหมายตอนนี้คือต้องฟื้นฟู ส่วนเงินที่จะดูแลก็ให้มั่นใจได้ว่ายังมีอยู่จากพระราชกำหนดหรือพรก.กู้เงิน หนึ่งล้านล้านบาท และปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ไทยก็พร้อมที่จะเปิดประเทศ แต่ก็ต้องดูว่าต่างประเทศที่จะมามีความพร้อมแล้วหรือยัง และไทยเองก็ต้องมีระบบการตรวจสอบที่เข้มข้นด้วย อันนี้เป็นนายอาคมกล่าวนะคะ ส่วนสำหรับผลกระทบการท่องเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่และเชียงรายที่ผ่านมานะคะ หลังจากพบว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในส่วนของคลังนั้นนะคะ ยังไม่มีความจำเป็นจะต้องออกมาตรการพิเศษ เพื่อกระตุ้นท่องเที่ยวในพื้นที่ดังกล่าว เพราะจากการสอบถามคนในพื้นที่นะคะ ก็พบว่าสถานการณ์ยังเป็นปกติดี นายอาคมก็ได้กล่าวอีกว่ากระทรวงการคลังและกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาตั้งเป้าหมายให้ได้การท่องเที่ยวในประเทศปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากมาตรการของรัฐที่ออกมาเพิ่มขึ้นอีก สามเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น หกเปอร์เซ็นต์ หรือคิดเป็นจำนวนนักท่องเที่ยว หนึ่งในห้า หรือประมาณ แปด ล้านคนของนักท่องเที่ยวทั้งหมดในสถานการณ์ปกติที่ สี่สิบ ล้านคน ทั้งนี้ทิศทางเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ยังต้องพึ่งพากำลังซื้อของประชาชน ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี และการลงทุนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ขณะที่การลงทุนของภาครัฐนะคะ ต้องเป็นตัวขับเคลื่อนไม่ให้สะดุด อาทิเช่นการลงทุนรถไฟฟ้า สนามบินและท่าเรือต่างๆ ส่วนสถานการณ์การแข่งค่าเงินบาทนะคะ คลังขอไม่ให้ความเห็น เพราะว่าเป็นหน้าที่ของธนาคารแห่งประเทศไทย แต่นโยบายการเงินและการคลังจะต้องทำงานใกล้ชิดสอดประสานกันด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นความชัดเจนนะคะ จากนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ที่ได้ออกมาชี้แจงแล้ว ว่าจะไม่มีการแจกเงิน ห้าพัน บาทนะคะ หรือว่าเราไม่ทิ้งกันรอบสองนะคะ เพราะว่าเขาจะเน้นในเรื่องของการฟื้นฟูเศรษฐกิจนะคะ ไม่ใช่การเยียวยาเหมือนครั้งที่ผ่านมา ซึ่งการฟื้นฟูเศรษฐกิจนี้นะคะ ก็จะเน้นผ่านโครงการคนละครึ่งนะคะ ที่เพิ่งมีการเปิดเฟสสองไปนะคะ รวมถึงช็อปดีมีคืน เราเที่ยวด้วยกันนะคะ ที่มีการปรับเงื่อนไขออกมามากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคืนที่พักเที่ยวบินต่างๆ แล้วก็เป็นในเรื่องของการใช้จ่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ถือบัตรคนจนนะคะ แล้วก็ต่ออายุให้อีกสามเดือน ก็คือตั้งแต่เดือนมกราจนถึงเดือนมีนาคมปีหกสี่นั่นเองค่ะ อันนี้ก็ถือว่าชัดเจนนะคะ หากมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนี้อีกนะคะ ยังไงทางเราข่าว สามทีวี ก็จะรีบมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ทราบทันทีนะคะ เบื้องต้นก็จะเน้นในการฟื้นฟูนะคะ ไม่ใช่ในการเยียวยา ดังนั้นเงิน ห้าพัน นี้จะยังไม่มีการแจกนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ ข่าว สามทีวี ก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านไปก่อนนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ เกี่ยวกับคลิปนี้นะคะ มีข้อสงสัยอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ หากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานข่าว สามทีวี กันเอาไว้เยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ข่าวสารดีๆแบบนี้นะคะ ให้กับพ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะคะ ให้ได้รับรู้ข่าวสารนี้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ หรือว่าเข้ามาดูแล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามเลยนะคะ ก็ขอฝากกดติดตามนะคะ กด subscribe นะคะ ช่องของเรานะคะ ให้กับพวกเราข่าว สามทีวี ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางหน้าเพจของ Facebook นะคะ หรือว่าช่องทาง YouTube ช่องทางนี้เลยนะคะ วันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดค่ะ ทางเราก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องเอาไว้ด้วยนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ข่าว สามทีวี สวัสดีค่ะ
หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆนานาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับ แนะนำอย่าทักข้อความไป ถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าระบบข้อความของอ่าข่าว สามทีวี ทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง สองสามร้อยข้อความนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ ขาวโพลนไปหมดเลย แนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะนะครับ ข่าว สามทีวี ก็ตอบไม่ไหว คำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว สามทีวี นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าไม่อยากพลาด ก็ติดตามข่าว สามทีวี เอาไว้ดีๆนะครับ เช่น Facebook ก็ไปกดถูกใจเพจข่าว สามทีวี เอาไว้เลยนะครับผม แล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามเพจข่าว สามทีวี เอาไว้เลยนะครับ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสสิทธิต่างๆนานานะครับ เช่นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยาหรือว่าโครงการใหม่ๆของรัฐบาลที่เขาจะมีมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ จะได้เป็นการบอกต่อกันนะครับ ไม่ว่าเป็นเกษตรกรเงินอุดหนุนเด็ก หรือเป็นเงินช่วยภัยแล้ง เงินเด็กแรกเกิด เงินค่าเทอมลูกนะครับผม สุดท้ายนี้ข่าว สามทีวี ไม่มีอะไรจะขอมากมายครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรับชม ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภนะครับ อาจจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับ ไม่ที่หนึ่งก็ที่สองที่สามก็ยังดีนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังฟังตอนนี้ ขอให้พบเจอแต่ลาภลอยนะครับผม ได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ สาธุ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว สามทีวี ด้วยนะครับ สำหรับนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ